เดี๋ยวทอมเปลี่ยนให้แล้วโบมันมันหายาก ทอมน่าจะพลาดตรงที่ว่าทอมแม่งทอมแม่งเอาของหายากมาใส่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวนั่งเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้มันเป็นแบบหายไปง่ายแบบ standard ดีกว่า
กว่า ขอบคุณนะครับ
ฉันเกิดตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่หายากมันไม่มี
ไอ้ไอ้หยอยไอ้หยอยหยอยหยอยกำลังไป
เออ
ไอ้หยอยไปหาคุณ
เออ
ให้มันได้อย่างงี้ดิ
ทอม
ไอ้ย้อยเวตะไลเอ้ย
บ้านเล็กว่ะอยู่บ้านเล็กกันว่ะ ฉันขอฉีกไปทางอื่น
ชะงนร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้หย่อยชะงนร้อยเปอร์เซ็นต์
ปั่นยาว
มีอยู่แล้วกำลังมีหน่อยอะ
เฮ้ยใครยืนทำอะไรอะตอนนี้
อ่ะเรียบร้อยไอ้หย่อยเลื่อยชน
ตีกลอง
ผมพามาเล่นสายล่างนะ
โอเคครับ
ยังตามผมอยู่ยังตามผมอยู่ยังตามผมอยู่
เปิดเดียวก็เสวได้
รีบปั่นเลยเดี๋ยวมันเอาสุดไอ้หยอยอะ
ว่าแต่ห้องวีอยู่ที่ไหน มันเกือบร่วง
ต้องอยู่บ้านเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านเล็กปะ
เกือบเกือบร่วง โดนพี่นัทเบียดอะเกือบไปร่วงเลยเมื่อกี้
นั่งเฉยๆนะ
หยอกหยอก ตัวผมมันสไลด์อะเมื่อกี้วิ่งชนพี่แล้วมันสไลด์ออกข้าง
คุณก็พังไม้ไป
พี่ปั่นมาอย่างแกนบนะ
โอเคครับผมปั่นกลางแมปใช่ใช่ใช่
เคปั่นอยู่กลางแมปใช่ไหม มันปั่นได้คนเดียวใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแบบ
ปั่นได้
เดี๋ยว
ใช่ครับเครื่องนี้ปั่นได้คนเดียว
เนี่ยไอ้บัฟที่ผมเอามาช่วยได้อยู่ปั่นไฟเร็วขึ้นเยอะ เดี๋ยวนักการมันให้เพื่อนได้
เออ
อ๋อบับบับตีกลองอะนะใช่ไหม
ใช่ใช่
เรียบร้อยหย่อยเลื่อยชน
สวัสดีค่ะ คนดู ห้าร้อย คนนะคะ
เสร็จหนึ่งเครื่อง
คุณทอมก็ไปเอามันหนักเกินเดี๋ยวมันออก
ฝากขอกดหัวใจให้พี่ทอมได้นะคะ
game คุณทอมใจเย็น
มันไม่ออกคุณเคมันจะเอาผมนี่แหละ ตอนเนี้ย <laughs> มันจะเอาผมไม่ได้ตอนเนี้ย
<laughs>
แอร์แอร์
หมายวันฟ้าผมไม่รู้ว่าเป็นของใครแล้วผมไม่สนด้วย
ช้ำมากนะ
ใช้เลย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 
อยู่บ้านเล็กกันเหรอ
สองเครื่องแล้วสองเครื่องแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ไม่ใช้พาวิ่งวนรอบบ้านก่อน
ที่ไปซ้ายกลาง
นะแล้วก็ บัฟตีกองจะหมดแล้วแป๊บนึงนะ
นี้ปั่นไปอีกห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วออกมาเล่น แอล ที หรือเปล่านะ
อื
โคตรไวดูดิ
อชัดเลื่อยเหรอชัดเลื่อยเหรอชัดเลื่อยเหรอ พามาเล่นขวากลางครับพามาเล่นขวากลาง
ไวมาก
โอเคครับเล่นเลยเล่นเลย เครื่องปั่นเสร็จแล้วฮะ
พาขวาบนพาขึ้นขวาบน
แป๊บนึงนะพี่นัทบัฟหมด
แล้วตอนนี้ผมก็รับหน้าที่เป็นช่างปั่นไฟครับทุกคนให้คุณทอมจุก
พี่นัทแป๊บนะพี่บัฟหมด
แล้ว ทิ้ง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 
เพลงมันเร้าใจอ่ะเพลงมันเร้าใจ
ทิ้งไปสายกลางขึ้นบันใหญ่ขึ้นบันใหญ่ขึ้นบันใหญ่
ไม่ไหวมันก็ไม่ไหว
ไง
พยักมีการยืนพยักหน้าเลยนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ซ่ามากนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงคุณทำบ้านฟ้าได้ไหมยังคุณทำบ้านฟ้าได้ไหมยัง
เฮ้ยมามา
เล่นแล้วครับเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
โอเคมีฉงนปะ
ออกนัด นัดประตอง
มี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 ใช่หน
โอเคโอเคผมพาออกผมพาออกมาเล่นขวากลางพามาเล่นขวากลาง
ไงโรโบ perk เดียวก็เอาอยู่
อ่าข้ามทำไมข้ามทำไม <laughs> ไอ้หยอยข้ามทำไม <laughs> พี่วิ่งออกมาไล่น้อง มีฉงนก็จัดมามีฉงนก็จัดมาก็แค่นั้น ยกเลื่อยเหรอยกเลื่อยเหรอยกเลื่อยเหรอ
คนจุกเป็นให้เขา
ยกยกเลื่อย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 เหรอยกเลื่อยเหรอ
ใครจุกเป็นให้เขาจุกไปเนาะเราปั่น
เออเออ
เจอผมเจอผมบ้านใหญ่เจอผมบ้านใหญ่เจอผมบ้านใหญ่
ปั่นอย่างเดียวปั่น
โอเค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 
เกมนี้เรา
บ้านหลังใหญ่ๆใส่ไข่สิเอ้ย
รอดูท้าย game
นี้เราเป็นตัวประกอบกันดีกว่านะ
วิ่งติดโอ้โห วิ่งติดเสา
เราดูท้าย game นี่ไงโรโบ
โอ้โหเขินเลย
<laughs> มีคนอุ้ยขอบคุณใจส้มจากโรโบด้วย
เหลือเครื่องบนกลาง
ผมวิ่งติดเสาผมเขินเลยเมื่อกี้ผมจะวิ่งเข้าไม้ตรงๆอยู่แล้วทุกคน
กลางแมปแล้วก็ ท่อ
โรโบมีเครื่องสังเวยให้ไหนปะ
เอาล่ะ
ต้องปั่นเครื่องไหนอ่ะ
เบนเมนอยู่บ้านเล็กนะเบนเมนอยู่บ้านเล็กนะ
เอาไปเหรอ
แขวนครับแขวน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 บ้านใหญ่แขวนบ้านใหญ่
ไม่ขาวไม่ขาว
โอ้โหเว้ยเหี้ยเพื่อนเท
ทำไมเล
อ้าว
เพื่อนเทเพื่อนเทเพื่อนเท
ไปไปไปขวาบนอ่ะไปขวาบนอ่ะระวังอ่ะใครอยู่เครื่อง
เพื่อนแท้แต่มันมาขวากลางอะดิ
มาผมละ
แวะทืบเครื่องแวะทืบเครื่อง
เลือกอีกนี้
เดี๋ยวนบอ้อมไปช่วยนะพี่ปั่น
เอาผมไปช่วยเลยแล้วกันผมติดเพื่อนเทอะ
ไล่ผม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 
มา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 โอ้โหผมจะได้โชว์จุกซะหน่อยผมวิ่งชนเสาคุณทำผมเขินเลยเมื่อกี้นะ
พี่ปั่นอยู่ขวาล่าง ปั่นอยู่กลางล่าง
เลือก perk นี้
<laughs> มัวแต่มองหลังไงผมไม่ได้เล่นนานไงผมไม่ชินเลย
ทำไมเลือก perk นี้ perk นี้มันเป็น
ไอ้หย่อยไอ้หย่อย
perk ฉีกครับมันเป็น perk ฉีกที่ดีที่สุดในบรรดา perk
เหมือนมันกลับมา
ไอ้หย่อยมองไฮกาว
ละ
แอดคำสาปป๊อปคอร์นรสชีสที่ทอมเพิ่มความเสี่ยงคะ
ไอ้หย่อยมองไฮกาวใช่ไหม ลงไหมยัง
วิ่งอ้อมมาจากทางหลังบ้านนั่นแหละสวย
อุ้ยแย่ละ
ดึงเลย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 
อุ้ย หลบไม่ทัน
โดนอยู่ดีวะ
ฮิวเลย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 
perk ไอ perk นี้มันเป็น perk ฉีกที่ดีที่สุดแล้วครับมันแก้ทางได้ทุกตัวเลย มันมันมันแก้ทางใน
น้องมีย่าสวัสดี
หา
ในช่วงโดนไล่ช่วงแรกได้ทุกตัวเลยครับ
ครับพี่หนูนิดสวัสดีครับ ผมอยากผมอยากชื่อลอยแบบพี่หนูนิดบ้างอ่ะ <laughs> แต่ผมน่าจะต้องเสียอีกเยอะเลยแหละว่าผม
เฮ้ยมันมาแขวนนก
เสียเชิงเลยกู
จะชื่อลอยนะ มันเอาคุณทอมสุดแน่เพราะคุณทอมจุกมาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ
เพื่อนเทเพื่อนเท
อ๋อห้าร้อยห้าสิบหก
ยังยังยังประมาณใหญ่ประมาณใหญ่ทิ้งทิ้งทิ้ง
เฮ้ยมันมาผมมาดิมันมาผมผมเพื่อนเทนั่นไงเฮียมาเป็นตัวเลย
รู้แค่สอง perk ก็ตอนเนี้ย
ไม่ไม่
ผมไปหาคุณทอมผมไปหาคุณทอม
มาตามพี่เคไปมาตามพี่เค มาตาม
ไม่
เกมมันอยู่บน
พี่เคมาตาม
จริงไม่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 จริง
มันอยู่มันอยู่บนหัวเคมันอยู่บนหัวเค
ไม่จริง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 นี่ไม่ใช่เรื่องจริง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 ผมวิ่งยาวผมวิ่งยาวผมวิ่งยาวทันเปล่าวะน่าจะทัน
อีกไม่น่าเพิ่มได้นะ
พี่นัทปั่นเลยพี่นัทพี่นัทปั่นเลยผมไปดึงแล้ว
perk ไม่น่าเพิ่มได้นะ
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงโอ้โหไม่ทันหนอ โอ้ผมแย่เลย
เอาเลยเลยวิ่งเลย
ผมแย่เลยผมแย่เลยอย่างงี้ผมแย่เลย
หมายถึงอะไรเหรอ perk ไม่น่าเพิ่มได้อะหมายถึง perk เหรอ
ผมแย่เลยอย่างงี้ผมแย่เลย <laughs> ไอ้ย้อย
โอ๊ยบนขวาบนแล้วเอ่อกลางแมป
<laughs> ผมแย่เลยอย่างงี้ผมแย่เลย
เรียบร้อยไอ้หย่อยเสียเชิง
เฮ้ยเครื่องมาใครอ่ะ
ไอ้ย้อย ไอ้ย้อยไม่เอาผมแล้วคุณทำมันทิ้งผมไปแล้ว
มันมาเอาผมนี่แหละ มึงแค้นเครื่องอะไรกูวะ
ปั่นไหนอ่ะ ต้องปั่นกลางแมปใช่ไหม
<laughs>
ยังเออพี่พี่อยู่ไหนอะผมอยู่ แอล ที อะ แอล ที ข้ามมาเล็กอะ
ไอ้น้องพี่มีแทงหลัง
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
มาแล้ว ไอ้จุกจุกไปกูกูปั่น
พาไปขวาบนพาไปเล่นขวาบนพาไปเล่นขวาบนพาไปเล่นขวาบน
พี่นัทปั่นเครื่องไหนครับ เครื่องตบตีกลองใช่ไหมนะ
ใช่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 
มันเล้าใจอ่ะ
โอเค เอาคุณทอมไล่คุณทอมอยู่ คุณทอมเครื่องใกล้เสร็จแล้วมันเอาคุณทอมสุดแน่
มีคอนแจกนะ
ต้องอย่าเพิ่งติดนะเนี่ยผมว่าผมว่าต้องปั่นไว้ก่อนนะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมันเฝ้าเลยเนี่ย
ติดเลยก็ได้ครับติดเลยก็ได้ยังไงมันก็ผมตายแน่นอนตรงนี้ผมรู้ละ
ลดสอง perk ยี่สิบคอย
มีมีอดีเหรอมีอดีเหรอ
ไม่มีไม่มีผม
ช่างปัด
perk เดียว
ไม่มีครับ
อ๋อ perk เดียว
แล้วเดี๋ยวไอ้หยอยเอาจบเกมไปไอ้หยอยก็จะรู้ว่าคนที่กูไล่มาตลอดทั้งเกมแม่ง
เฮ้ย คุณทอม perk เดียวก็
เฮ้ย
มีเฟิร์กเดียว
ต้องจุกได้
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมาย
มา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 
เข้า
เอ้ยไม่โดนเลยเลื่อยชนเลื่อยชน <laughs> แอบเว้ยแอบ
อยากดู no perk
อ๋ออยากดู no perk เหรอ
เว้ย
ห้าสิบเหรียญโลโบห้าสิบเหรียญ no perk จัดเปล่า
เออนั่นแหละคุณทอมมันต้องอย่างนั้นแหละ
เอาเปล่าโลโบเอาเปล่าห้าสิบเหรียญ no perk จะจัดให้เลยเดี๋ยวถอด perk อีก perk ให้เลย
มันเดินหาพี่มันเดินหาพี่
เกมต่อเนื่องเลย
มาเปล่าหย่อยหย่อยมาเปล่าหย่อยเล่นกับพี่เปล่า หย่อยอยากเล่นกับพี่หรือเปล่าล่ะหย่อย
ปั่นขวากลางดีกว่าวะ
เหลือขวาบนกับกลางบนอ่ะ
เฮ้ย
หย่อยอยากเล่นกับพี่หรือเปล่าล่ะ
ขอบคุณจีจีสีทองจากโลโบด้วยครับ
อะไรอะไรอะอะไรอะหย่อยหย่อยพี่อยู่ฝั่งนี้
กลับมามันกลับมามันกลับมามันกลับ
เอาวะ
ไม่เอาไม่เอามันกลับไปเครื่อง
มา
แอล ที มันกลับไปเครื่อง
เอาไม่เอาไม่เอา
แอล ที
เฮ้ยขอบคุณซูเปอร์จีจีจากโลโบด้วยได้โลโบ
ให้หนึ่งร้อยเลยสองตา no perk
เฮ้ยหนึ่งร้อยเลยโลโบสองตา no perk
แล้วผมปั่นต่อไงประเด็น
จัดไปโลโบ เดี๋ยว
กลับกลับ
เฮ้ยมาทีกลับมา
จัดให้เลย
ห้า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 
หาผมแล้วมาตรงเครื่อง แอล ทีนะ มาตรงเครื่อง
จัด
แอล ที นะมาเอาผมนะ
จัดไปโลโบสองตา
มันน่าจะเอาผมจริงว่ะคุณทอม
สองตา no perk สองเกมต้องรอดโอเคจัดไปโลโบ
เอ้ยข้าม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 นะผมวิ่งยาวผมฉีกผมไม่สน
ชงนครับผมมีชงนมีเพื่อนเทอะตอนนี้ที่รู้สอง perk
มันรู้แค่สอง perk ตอนเนี้ย
ตามผมยาวครับตามผมยาวตามผมยาวผมพามาลงใต้ใต้ดินบ้านใหญ่ใต้ดินบ้านใหญ่
ได้ดูไปด้วย
โอเคได้เลยได้เลยคำศัพท์ป๊อปคอร์นโดชีส
เลื่อยยาวเหรอเลื่อยยาวเหรอมาสิเลื่อยยาวเหรอมาสิ
อยู่ดูไปด้วยกัน
เลิศเลิศเลย
อยู่ดูไปด้วยกันเลิศ
รอบนี้ไม้นี้ผมได้ใช้
คนใน
เลย
แน่นอนครับปาก
ทีมกุมขมับไหม
คนในทีมเหรอโลโบไม่กุม
เฮ้ยไอ้หยอดมันทิ้งผมไปแล้วคุณทอมบ้านใหญ่
คนในทีมไว้ใจทอมโลโบเชื่อทอมเชื่อมือทอมดิว่าทอมเอาอยู่
อ่าแล้วปั่นเสร็จโอเคโตอยู่โน่น
เขาเชื่อมือทอมว่าทอมเอาอยู่ไว้โลโบ
พี่นัทไปประตูก็ดีกว่า ผมได้เปรียบขึ้นมาเลย
แอดคำสาปป๊อปคอร์นรสชีสเลิศเลยละฮะ
ผมเปิดประตู อ่าซ้ายล่างครับซ้ายล่าง
ห้องวิ่งอยู่ไหนอะ เห็นแล้วเห็นแล้วห้องอยู่บ้านเล็ก
เปิดประตูเปิดประตูหน่อย
คุณทอม มันเอาสุด
บอกว่าเราไปบอกว่าเราไป
คุณทอมมัน
เออ
มันมันเอาสุดแล้วนะตอนนี้ พี่เอมม่าสวัสดีครับพี่เอมม่า
มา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 เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
คนในทีมก็สู้มืออยู่
ใครมาตีกลองแถวๆนี้ ตุ้ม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 
ผมเนี่ยแหละ
เฮ้ยบอกว่าเราไปประตูบอกว่าเราไปประตูบอกว่าเราไปประตู
ให้กำลังใจแล้วว่า
เปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้
ผมเปิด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 
โอ้ใครจะบล็อกได้อะใครบล็อกได้อะถามจริง
คุณทอมมันบล็อกไม่ได้เลยคุณทอม
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้
ผมยังไม่ออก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 ออกมาก่อนกลับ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 มาก่อน
ไม่ได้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 
ไอ้นกโดนบีบไอ้นกโดนบีบ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
อะไร พี่นัทพี่นัทพี่นัท
เฮ้ยคุณทอม
เอาวะพี่ทอมมม
ฮะ
พี่นัทยังอยู่พี่นัทยังอยู่
พีเคก็ยังอยู่พีเคก็ยังอยู่
พี่พี่ล่อให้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 
ไปคุณเอา
เกือบแล้ววอวอ
เล่นเล่นเล่น
ประตูนู้นน่ะประตูนู้นน่ะ
ผมไปแล้วคุณเกผมไปแล้ว
ประตูนี้ไม่เปิดประตูนี้ไม่เปิด
แล้วผมมาคุณทอมแล้วผมมา
ไม่เปิดประตูนี้ไม่เปิดอ่ายืน
โอเคโอเค
แล้วผมเล่า
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
มันยืนเฝ้าออกคุณทอมออกผมออกท่อผมออกท่อออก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 
ได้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 ออกแล้ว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 
ผมออกท่อผมออกท่อออกท่อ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 
ฮ่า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 แต่
เฮ้ยท่ออยู่เนาะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พลิกเฉย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตามหลัง
มันจะอยู่แล้ว
ข้างล่างมีไม้
สวัสดีครับน้องปองสวัสดีครับเฮ้ยคุณเกผมช่วยฟังหนึ่งท่อ
เสียงกรีด
มันอยู่ในบ้านเคมันอยู่ในบ้าน
ยาวไป
โอเควิ่งกลับโอเคได้ได้ไปได้ไปได้ไปได้ โอ้ไหลยังไม่มาเสียดายวะ
เออจริงจริงจริงไอเอ็มมา เฮ้ยได้ยะได้ยาวอยู่นะ เฮ้ย
คุณเครอดคุณเครอดคุณ
เฮ้ยทัน
โดน
เครอด
ทันแล้วเนี่ย
ไหมโดนไหม
ทันแล้วเนี่ย
คุณเครอดคุณเครอดคุณเครอด
เฮ้ยเอามันหลงมันหลง
เดินเดิน
ไม่หลงไม่หลงไม่หลงเดินตามอยู่เดินตามอยู่แต่รอดแต่รอดแต่รอด
เฮ้ย ยังไงยังไง
เอาดิเอาดิ
ผมไม่มองผมไม่มองหลังผมผมวิ่งตรงผมวิ่งตรงเพื่อเพิ่มความเร็วผมวิ่งตรงเพื่อเพิ่มความเร็ว
ไปว่า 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 ไม่ถึง
ผมวิ่งตรงเพิ่มความเร็ว
อ๋อมีท่านในตัวก็กระทืบไว้
เอาดิเอาดิ
เอาเด้เอาเด้
เออ
โอ้โห
ไปเลยฆาตกรกู
คดีพลิกเฉยเชย
คดีพลิกอ่ะเอาบอกแล้วว่าเชื่อมือ
ขำอร่อย
โอ้ย อย่างลุ้นเลยเมื่อกี้นะ
เกมแม่งโคตรลุ้นอ่ะ
แล้วผมไม่มีไลท์อะประเด็นอะเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่อะ ผมนี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากสปรินต์เนี่ย
เฮ้ยคุณทอมรอดเพราะผมช่วยเลยน
จอย
เอ
ะนี
อเกมพลิกเกมพลิก่
ผม
ผู้ support ผู้ support
เออเกมพลิกเกมพลิก